เออ
ไม่ก็
แป๊บนึงแต่เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยแต่คือเดี๋ยวเรา
เรื่องเบาก่อนดีกว่า
ฮะเออเรื่องเบาก่อนนะแต่เบาอ่ะจะต้องพี่ว่าไก่ละวงใน
ไม่ผมผมน่าจะออกนะพี่
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ฮัลโหลพี่ชาย ฮัลโหล รัฐพี่
บอกละ
ก็ไง
เรื่องคนนั้นมาไหมเนี่ยพี่
อะไรนะ
เด็กเด็กก๊อฟอะเด็กพี่ก๊อฟอะ จะมาไหมเนี่ย
ให้เทรนวันนี้ใช่ไหมเอ้ยจะให้
ไม่คือพี่ดันอาวุธให้ใช่ไหมเอาผมคำถามตรงนี้ก่อน
เออพี่ดันได้มัน
แล้วรันชัวร์ไหมเอาถามก่อน
ดันชัวร์ไหมดันดันดันรันชัวร์ไหม
ไม่ถามว่ารันไหมมันมันมันรันอยู่แล้วอ่ะ
อ่างั้นพี่ดันนะพี่ดันนะโอเคไหมพี่
พี่ดันเองใช่ไหม
อ่าพี่ดันอ้าว
โอเคได้ไม่มีปัญหาหรอก
เอาไหวหรือเปล่าสรุปอะ
ไม่คือเราจะส่งตังแก๊งทำเหี้ยอะไรงั้น
ไม่หมายถึงว่าพี่ดันไหวไหม
ไม่อาจจะเก่งจริงไหมถามก่อนเก่งจริงไหมอย่างแรกก่อนหนึ่งเลย
อะไรนะ
จริงไหม
ใคร
ฮะคืออะไรทิ้งไหมคืออะไรวะ
ใคร
เก่งจริงไหมเก่งจริงไหม
ไม่มึงมึงก็จัดเซตไปเล่นลอง test ลองรอ trade นู่นนี่นั่นก็ได้นะพูดถึง
ไม่คือเอาเอาผมไม่ไม่อาจจะไม่เวลาผมอยากรู้ว่าเก่งจริงไหมอะสำหรับความพี่อะ
พี่ว่าสำหรับพี่เหรอพี่ว่ามันมันก็เก่งจริงนะสำหรับพี่อะ
อ้าววัดไก่ซูอย่างเงี้ย
ไก่ซูอ่ะอุ้ยไก่ซูเออมึงก็ให้ซูไปคัดเนี่ยอย่างนั้นอะ
หกเจ็ดหกนะครับ
ใช่ไหมผมผมผมก็คือแบบว่า ผมอาจจะแบบว่า เรื่องมากหน่อยแต่
เพราะว่ามีหนึ่งสล็อตที่ว่าง
มันสล็อตที่ว่างคือมันแบบมันต้องสล็อตที่แบบ
เข้าใจแล้วก็หาสล็อตแทนให้บาวด้วยนะที่บอกไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
ใช่มันจะกลับไปแข่งแล้วน้อง
เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริง
แล้วพี่อ่ะ
สองคนไหมพี่จิ๊บที่ที่มาขอเข้านั้น
ผมว่าสองคนอมยิ้มมี
อันนี้คือเร็วๆเปลี่ยนเปลี่ยนเลยหรือว่าเร็วๆนี้หรือว่ายังไง
เร็วนี้เร็วๆนี้ นี้ยังเล่นได้แต่คือแบบว่ามันมันอนาคตไปแน่จ้า
เท่าไหร่พี่ประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เออพี่ว่าเดี๋ยวประมาณ ประมาณกลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้า
ใช่แล้ว
สิบห้าวัน
งั้นก็ไม่
เปลี่ยนเลยดีกว่า
เปลี่ยนเลยดีกว่า แล้วกัน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยไอ้ไอ้ผมตก
พี่โทพี่เป็นอะไรครับพี่
ไหนวะเหี้ยโทรตรงไหนวะ
กลับมาแล้ว
แล้วพี่ไม่กลับไปแข่งด้วยเหรอพี่วัด
โถโถ
ไงพี่ผมอยู่บนรถครับพี่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่แล้วมีเมื่อกี้มีคนพูดบอกว่านะเออมีคนมาสมัครคืออะไรนะ
อมยิ้มมาสมัครสองคนพี่มีไม้
ผมว่าเออผมว่าถ้างั้นถ้า test ก็ส่งมา test ด้วยไหมล่ะ
แก๊งอมยิ้มที่ที่วัดอยู่พี่เขาเคยอยู่มาก่อน
ไม่คือคือคือพี่
ไม่รู้จักว่ะ
เฮ้ย
อมยิ้มแก๊งของ
ไม่ไม่รู้จักเหมือนกัน
test ด้วยก็ได้นะพี่
คืออะไร
เอาดูพี่เอาวะพี่พี่เรา
บัสอยู่ไหนเพื่อนบัส
อยู่บนแลนเขียวเนี่ยบนลานเกตบนแลนเขียวอะข้างๆแลนเขียวปะ
ก็ไป
เออว่าไง ไม่คือทำไมนะจะให้ซู test ใช่ไหม
ไม่สมมติถ้าพี่รู้สึกว่ามันโอเค คือโอเคของพี่กับโอเคอย่างไรคนอะมันอาจจะแตกต่างกันนะพี่ก็จะไป
ไม่ แต่คือก็ก็ test ได้แต่พี่ว่าหนึ่งหนึ่งมันมันมันก็ พี่ยังไม่เคยเห็นใครชนะมันเลยอะ
หนึ่งหนึ่งไอ้ไม่ใครชนะมันไอ้มาถึงคนไอ้คนที่พี่เอาเข้ามานะ
ไอ้ก๊อฟอยู่ไหนวะก๊อฟ ไอ้ก๊อฟฮัลโหล
มีคนได้ลองของแล้วแหละ
ไอ้ก๊อฟ เออเนี่ยกูอยู่บนลานเกตแลนเขียวอะ
ไม่ใครชนะมันเลยเหรอพี่
อะไรนะ
ไม่เคยใครไม่ใครเคยชนะมันเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าแต่เท่าเท่าที่กูดู
วันไหนวันไหนว่างวันไหนว่าง
ไอ้ ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
ถาม
แป๊บนึงนะไอ้เนี่ยเนี่ยถามไอ้นี่ดิไอ้เพียว
ว่าไง
ไอ้เพียวมึงรู้จักไอ้เจไนท์เปล่าวะ
เจไนท์
เออ
ไอ้ชื่อโหดจังวะ
ไม่รู้จักเลย
เนาะ
ไม่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่พี่พี่บอกว่า
เคยเล่นเมืองเดียวกันแต่ไม่น่าสนิทมั้ง ทำไมนะ
พี่บอกว่าไม่ใครเคยชนะมันเลยใช่ไหม
เออกูก็ไม่รู้อ่ะกูไม่เคย
เดี๋ยว
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ไอ้ซูไอ้แวนไอ้กะลา
เออเอาดิมึง
เดี๋ยวจัดมาให้
มึงลองไป test มันดิคือก็ก็ดีนะ
ได้ test อยากรู้อยาก
ไม่ไม่ไม่อยากอยากอยากให้เอาเอาเอาคนมา test ด้วยคนหนึ่งได้ไหม
นี่ไงก็นี่ไง
เจไนท์นี่ไงเนี่ยกูบอกแล้ว
เจไนท์เจไนท์
เออเนี่ยกูบอกไปแล้วว่าหนึ่งหนึ่งมันกูยังไม่เคยเห็นมันแพ้ใครเลย
เหมือนกันผมก็
วันไหนไม่ว่างวันไหนล่ะพี่ว่างวันไหนล่ะ
มันมันว่างทุกวันมันรอสามวันแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ก็
แป๊บนึงแต่เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยแต่คือเดี๋ยวเรา
เรื่องเบาก่อนดีกว่า
ฮะเออเรื่องเบาก่อนเนี่ยแต่เบาอ่ะจะต้องพี่ว่าไกลละวงใน
ไม่ผมผมน่าจะออกนะพี่
เออได้เอาออก
ไอ้เบาใกล้ใกล้ใกล้ไปไหน
แล้วก็ไปเล่นตอรี่ไปเล่นตอรี่กับเอ่อกงมิเกลไปเลยมัน
เออให้ไป run story เลยจบง่าย
ไม่เพราะว่าเพราะเพราะว่าไม่ที่เอาออกมันไม่ใช่เหตุอันนั้นเหตุผลหลักหรอกเหตุผลหลักคือตอนคืนคือมันหายไปเลยมันไม่ได้ช่วยอะไรแก๊งเลย
อ๋อเออโอเคเข้าใจเออตามนั้นแหละพี่
อืมตามนั้นแหละ ก็คือให้มันไปใช้ความรักของมันให้เต็มที่
ก็คือเธอก่อนแก๊งใช่ไหม
ใช่
สโลแกนไอ้บาวอ่ะโอ้
ใช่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 
มึงมันจะไม่ได้เหรอเมื่อคืนมึงอยู่กูสองคนไหนก็
งั้นเท่ากับตอนนี้จะว่างแป๊บนึงนะ สอง สองหลัก ถูกปะ
วางสองก็งัดคนไอ้นี่มาเลยคัดคนเก่งๆมาเลยแค่นั้นเอง ให้มันมาช่วยแบกอ่ะแต่ที่แน่ไอ้ทุแบกไม่ได้แล้วนะไอ้ทุอ่ะ ดูไปห้าแสน
เฮ้ยไอไอทุกของดีนะของดีตี้กูเลยนะอันเนี้ย
แล้วผมแพ้ผมแพ้ผมไม่มีสิทธิ์พูดไป
ไม่แต่
ไอ โทโท
ตีร้านไม่ก่อนมาแต่ตีร้านไม่ก่อน
โทมีเหรียญ skin ไอ้นั่นกี่อันถึงสิบห้าไหม
ไอ้ก๊อฟมันนี่เลยครับ
พี่เอ่อ ยังคิดว่าหรอ
ไอเหรียญ skin อาวุธอะใช่
มีแปดยังเปิดไม่หมดพี่
อ่าลองเปิดให้หมดเพราะพี่เหลืออีกสิบห้าพี่จะได้ให้ติปเลยถ้าถ้าโทรพออะ พี่ได้ให้ติ๊บไปครับเลยเพราะพี่ครบหมดละได้พี่ไปคราฟปืนมาละ
ต้องใช้เท่าไหร่พี่
สิบห้าครับสิบห้า
ใช้สิบห้าเหรียญใช่
ใช่ไม้ใช้สิบห้า
ไม้ใช้ยี่สิบห้าพี่
ฮะใช่เหรอ
คัดเลยไหมมันจะได้ไม่เสียเวลาน้องเนี่ย
เกียแพงไว้
ไม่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 ว่างพี่ไปร้านร้านก่อน
อะไรนะงานร้าน
พี่โด
ใช่ใช่ใช่รอรอตอนรีเที่ยงคืนก็ได้
พี่โด
สิบพี่สิบ
ไม่ไอ้พวกโรงแรมไม่ว่างอีก
ไอ้ติ๊บมีสิบ
พี่โดพี่โด
ว่า
ไอเดลมีอะไรจะบอกครับพี่
เทป
เนี่ย
ไอ้โทพี่ทอยอาจจะไปพักครับพี่
สิบห้าพี่ไอ้
พี่ทอย
พี่ทอย
พี่ทอยไปทำงานนะพี่
พี่ทอยไม่มีเวลาเลย
ไม่งั้น
ใช่ใช่
เนี่ยเอาเติมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเพิ่มแล้วไอ้
หายสามเหรอ
เอานี่ไปเลยเอา
หายสามเลยเหรอ
ครับขึ้นมา
แล้วเดวอ่ะเดวเมื่อไหร่ไม่ว่างอ่ะน้อง
ผมโย
ไม่เมื่อไหร่จะไปพักล่ะ
พี่หนึ่งสี่แปด
ไม่มีอ่ะผม
พักเถอะ
ผมเล่นแก๊งนี้แก๊งท้ายนะครับ
เอ้ยเฮียทำไมอ่ะ
กูอย่างงี้แก๊งกูแก๊งไทยมึงก็พูดกับกูอย่างงี้
แล้วพี่ท้าผมมานี่ไงผมก็ต้อง
พี่แล้วของของไอ้ตัวเอาหนึ่งสั้นไปว่าพี่
ตาม
สั้น
ได้ครับสาม
ไม่ตามเหรอ
สามเก้า
ขึ้นนู่นแล้วผมเนี่ยละ
สามศูนย์เก้าใช่ใช่
ไม่ตามจริงเหรอ
แล้วก็เอาอะไรอีกไหมพี่เอา
ตามตาม
เราเพนเก็บไปเล่นกล่องอาวุธก็
มันเหนื่อยจริงนะ
กล่องอาวุธได้เยอะไหมไม่น่าจะได้เยอะหรอก
เฮียฟาร์มของ
สิบแปด
เหนื่อยนะเว้ย
กล่องสิบแปดเหรอ
เอาเลยเอาของสำคัญไปเลย
โอเคครับ
ของอาวุธเออแล้วก็นั้นมีหมดแล้วพี่ไม่มีสำคัญสำคัญละ
โอเคไอ้ติ๊บติ๊บขาดกี่ขาดกี่เหรียญ
สิบเอ็ดพี่สิบเอ็ด
เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดหนึ่งหนึ่ง
รับไหมพี่
WhatU ผมก็ดัน
รับ
ขาดสิบเอ็ดเหรียญเหรอ
ไม่แพงมาก
WhatU อ่ะผมเอาขึ้นให้ก่อนแล้วมัน
เออเอาไงรับหาละเอ้ย
เอง
เหลือสามแสนอ่ะสามแสนเลยนะ
ไม่เป็นไรก็เอาให้มึงได้ไงไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดอันตกสามสามละโอ้ยเหี้ยสามล้านกว่าเองมึงมึงรับเลยติ๊บเท่าไหร่เดี๋ยวมาตังค์
เงินเท่าไหร่
เบิกรถมาเร็ว
ใครนะ
พี่อะ
รถสี่
ทำไมนะ
เงินเท่าไหร่
เกือบร้อยอ่ะ
เหี้ย
รับไปเลย
รถสี่
คนขายไปเลย
เออนะมึงเอามามาเอาไม้หมดเลยต่อมันต้องสองแสน
เฮ้ยร้านมาแล้วเนี่ยสรุป
รับไปเลย
สิบสองนาทีพี่
เฮ้ยแป๊บนึงนะไอ้ทุบไปพี่ทุบ
ไปหน่อยพี่พี่จัก
เอาของไปไอ้เหี้ยเอาเพนไปเก็บไอ้เหี้ยเลยปั๊มไม่ได้
ติ๊บไปเก็บของกันหน่อย
ไปพี่ติ๊บ
กินให้ผมก็ได้นะพี่แจ๊ค
ติ๊บไป
มันเยอะมากไม่
อ่ะพี่ติ๊บขึ้นมา
ติ๊บไปกู
พี่ติ๊บพี่ติ๊บไปกับผม
โอ้ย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 
พี่ติ๊บเรารับของฟรีเลยไหม
ไอ้เหี้ย
ผมก็ว่างหนึ่งเนี่ย
ค่อยพี่ว่าเดี๋ยวไปก่อน
มึงเอาไปมึงเล่นตีมึงเล่นตีไหมตีมึงเดี๋ยวไปหาตี
เราต้องเอารับ
ไม่หรอใครว่ามาตีอ่ะ
ด้วยไงใครปะ
อ๋อชิ้นส่วนปืนเราซื้อกับแก๊งไง
ใช่หมายถึงว่าซื้อของจากแก๊งไงหมายถึงว่าซื้อของแก๊งไงแต่ราคาเท่าไหร่ไงเงินมันจะพอหรือเปล่าเรายังไม่รู้ไง
ผมรับหมดปะวะ
ตอนนี้มี
ของแก๊งอะไรวะ
ห้าสิบหกชิ้นส่วนปืนพี่ แต่กล่องกล่องถ้าคืนพี่โทรไปเราแก๊งเราเหลือหนึ่งกล่องเองนะ ติดพี่โทรอยู่ร้อยห้า
ไม่ประเด็นคือ ประเด็นคือแม่งเต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวคนใหม่เข้ามาอีกไม่มีวุฒิอีก
แม่คนใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
กรีดร้องไหม
เดี๋ยวยืมเดี๋ยวยืมไอ้บัสก่อนไอ้นั่นมันรู้จัก
ไม่ เอางี้ไหม ผมผมว่างานคัดนะงานคัดนะเปิดเลย
แบบผมผมว่า
เปิดมันก็ต้องดันใหม่อยู่ดี
เออแต่มีแต่มีสองคนอ่ะที่แบบมามาขอ test อ่ะ มีวุฒิมีไม้อะไร
การ ทีเดียวเนี่ยรอ test ทีเดียวพร้อมกันเนี่ยวันถาม
รอนัดทีเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดเดี๋ยวนัดเดี๋ยวนัดไปแล้วกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวนัดไม่ใช่วันเนี้ยไม่ใช่วันเนี้ยเอาแน่เดี๋ยวกูนัดไอ้แวน
ไม่ พี่พี่พี่โพสโพสเลย
เดี๋ยวนัดไอ้แวนกับนัดไอ้กะลาจบสองคนเนี้ยอ่ะใครชนะมันอ่ะ
โพสด้วยนะโพสด้วยนะ
ไว้
โพสด้วยนะจะได้แชร์ต่อ
ถ้าใครไม่ชนะก็เรียบร้อยก็ไม่มีใครเข้าเรียบร้อย เหงา
ถ้าต้องดันอาวุธให้ไม่ต้องโพสหรอกถ้าต้องดันอาวุธให้
ไม่ไม่พี่พี่โทพี่โท
เออ
นี่ไม่มีอะไรจะบอกพี่ที่พี่ที่พูดเลย
เออ
test นะครับผมเอ้ยผมแนะนำ ผมอันนี้ผมขอออกความคิดเห็นได้ไหมครับเรื่อง test
ว่า
นะครับ
ผมอยากได้ประมาณว่า เราไม่ต้อง test หนึ่งหนึ่งอ่ะผมว่า skill หนึ่งหนึ่งมันไม่ค่อยจะเป็นเราเอาไป test training ตอนซ้อมด้วยแล้วก็ให้เขาอัด overlay ไว้แล้วเราก็มานั่งดูตัดสินด้วยกัน
ผมเข้าใจครับแต่ผมอยากเห็นหนึ่งหนึ่งก่อนเพราะมันมีคนมั่นใจว่าหนึ่งหนึ่งไม่เคยแพ้ใครไงผมอยากผมอยาก
โอเคครับ
ผมอยากเจอคนหนึ่งเนี่ย
ไม่ไม่แบบ test หนึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ไป test ตอนซ้อมก็ได้
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่โท
หนึ่ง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 มันคือ skill ที่เราจะว่าจับตัวหลุดอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องใช้
ไม่ skill play มันก็ก็ดีแต่ว่า
ร้านหอยเหมือนเดิมนะ
แล้ว skill แก๊งมันก็ skill ระบบมันก็จะเป็นผมเข้าใจผมเข้าใจ คือ test หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวให้รับ
แล้วก็มาซ้อมด้วยอะไร overlay ทุกอย่างครบผม test หมดเลย
งั้นรับไปก่อน
ปีศาจ
แก๊งที่ส่วนปืนในแก๊งอ่ะ
ไอเดี๋ยวถ้าสมมติว่าสมมติถ้าใครไม่เป็นปีศาจก็ออกกูไม่เป็นปีศาจละหนึ่งเดี๋ยวกูออก
มันยังนั่นอยู่ได้อยู่ดียังไม่ดันให้ใครอยู่ดีเพราะว่าเงินแดงมันก็หาได้ยากอยู่ดีอ่ะ เงินแดงมันยังไม่มามันดันไม่ได้หรอก งั้นรับกล่องไปก่อนเลย
รับรับเหรียญยังอ่ะ
รับแล้วเขาบอกหลัง battle ได้ไหม
อ่ะ
อยู่แลนด์ชมพูเนี่ยไปหาไปแลนด์ชมพูทางนี้
ไปเลย
เขาบอกว่าเขาหลัง battle เขาจะเข้า battle ก่อนแน่ ทันละเขาเข้าละ
เอาไม่ทันมั่งว่า พี่แจ๊คให้เงินมาแล้วใช่ปะ
ที่เราอย่าไปอารีนานะเว้ย
เข้า battle อ่ะ
พี่แจ็คเหรียญละสองแสนพี่
สองแสนเองเหรอ
พี่อยากเล่นร้านไหน
อะไรนะติ๊บอะไรนะติ๊บ
เหรียญละสองแสน
เอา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 
เขามีสิบเอ็ดเหรียญพอดีเป๊ะ
เออ บอกมันรอแป๊บนึงเล่นร้านอยู่
ไม่เขาบอกหลังหลังไอ้นั่นพี่พี่หลังอะไร
ได้ได้ได้
รู้สึกคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.